นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของการถ่ายวิดีโอบนสมาร์ทโฟนที่จะพลิกโฉมวงการ Samsung เตรียมเปิดตัว Galaxy S26 Series ต้นปี 2026 พร้อมพก codec วิดีโอ Advanced Professional Video APV ที่เพิ่งประกาศในปี 2023 และเพิ่งถูกรวมเข้าใน Android 16 ของ Google เมื่อไม่นานนี้ แต่ตรงนี้แหละที่หลายคนอาจตั้งคำถาม APV คืออะไรแล้ว ทำไมมันถึงสำคัญ ลองนึกถึง codec ProRes ของ Apple บน HEVC ที่ช่วยให้มืออาชีพควบคุมการบันทึก และตัดต่อได้มากขึ้น APV ก็อยู่ในแนวเดียวกันแต่ยังอ้างว่าประหยัดพื้นที่เก็บข้อมูลกว่า HEVC ถึง 20%โดยที่คุณภาพไม่ตกคราวนี้เราจะได้วิดีโอที่มีรายละเอียดคมชัดขึ้น ช่วง dynamic กว้างขึ้น และสีสันสดใสขึ้นในไฟล์ขนาดเล็กลงเหมาะกับการทำ vlog หนังสั้นหรือแม้แต่การบันทึกคอนเสิร์ต โดยไม่ต้องพะวงเรื่องพื้นที่จัดเก็บ และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้าม APV รองรับความลึก 42 บิต ช่วยให้ไล่เฉดสีได้นุ่มนวลไม่มีปัญหาแถบสี Banding รองรับ HDR10 และ HDR10 เพื่อไฮไลท์ส่วนมืดและสว่างฉับพลันได้ชัดเจน รวมถึง sampling สีแบบ 4 4 4 ที่แม้ในที่แสงน้อยก็ยังเก็บสีได้แม่นยำ ในแง่การใช้งานจริง APV รองรับความละเอียดและ frame rate หลากหลายดังนี้ Full HD 25 50 100 fps 4K 25 50 100 fps 8K 25 fps เมื่อดูฟีเจอร์ขนาดนี้หลายคนอาจตื่นเต้นว่า Galaxy S26 Series จะถ่ายวิดีโอได้เหนือกว่า iPhone ProRes จริงหรือไม่หรือที่สำคัญคือการใช้งานภาพนิ่งจะถูกยกระดับตามไปด้วยหรือเปล่า ข้อสังเกตที่อาจจุดประเด็นถกเถียงคือ APV จะผูกผู้ใช้อยู่กับระบบนิเวศของ Samsung มากขึ้น หรือไม่หรือกลายเป็นฟีเจอร์เปิดใหม่ที่ลงท้ายแล้ว อาจใช้งานจริงได้ไม่ง่ายเท่าที่โฆษณาไว้ คุณคิดเห็นอย่างไรกับก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีครั้งนี้ของ Samsung เชื่อว่า APV จะเป็นตัวเปลี่ยนเกม หรือเป็นแค่ลูกเล่นที่ไม่ได้ใช้งานจริง มาแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้เลยในคอมเมนต์ด้านล่าง